วิ Sheriff Protocol เหี้ย
เออ ทีมไม่มีทีมเราไม่มี Chamber ทีมมันไม่มี Chamber
This unit complies with Protocol 781.
อะไร ไปดู B ดิ
อะไรนะอะไรนะ C
B
เอาเหรอ No destruction No ไอ้บิ๊ก
I've got your trail.
Thin out their numbers.
โยนมา โยนมา
อะไร
Need a drop.
มึงจะให้กูโยนใช่ไหม ไอ้ยินนี่ไม่พูดนะไอ้สัตว์ คุยไอ้ยินนี่ไม่พูดนะ
เฮ้อเฮ้อ
ยินนี่
Go out there, someone dies. Carry that weight.
Bye.
Need a drop.
ขอ Phantom
Need a drop. Thank you.
จริงๆมึงซื้อให้กูก่อนก็ได้นะนี่
ของครับ
คุณตีนคุณตีนนะ
ของครับอ่ะมึงอยากมาเอา
ตลกมากมั้งไอ้
มาเอาที่กู ไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทัน
คนอย่างนี้ไม่ควรเล่นด้วยครับ คนอย่างนี้ไม่ควรเล่นด้วย
เออเรื่องของมึง
Knife deployed.
สงสัยมันโดนกูแท็บ
Suppressed.
เฮียอะไรวะ
บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่เดี๋ยวโดนกูแถบมึงโดนแถบ
ควยกูแค่โผล่กูโดนหัวแตกซะแล้ว เออ
เหี้ย เอ้ยกูขอช็อตสวยๆบ้างเด้
One enemy remaining.
สวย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 
Flashbang.
สวยตัว สวยไปสวย
Let you live.
แล้วกู
ตาย
เฮ้ยไปละ ตัวโหดกู
ตายฮา ไอ้เหี้ยคน ไอ้บิ๊ก
timing ทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้
Last player standing.
เอาตายหาหมด กูไปเยี่ยม
Flash.
ไม่เห็นนะ
เยอะเลยที่
ไอ้ปายมีเช็คดิ
ก็แป๊บหนึ่ง มันรู้ตั้งแต่
One enemy.
เดี๋ยวละ
Throwing charge.
Smoke's down.
ไอ้บี
Cancelled. Bragging rights if you get first pick.
ไป มึงต้องซื้อ กูขอปืนเลย
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่มีตังค์ปะล่ะ
มึงก็ซื้อ Sheriff ต้องพูดมาก
อะไร
โยนมา
อะไรของมึงเนี่ย
เชื่อกูพวกกูเชื่อมั่น
เออ เห็นมึงตายนะไอ้สัตว์กูจะด่ามึง
จงเชื่อมั่นในตัวกู
มึงตายนะ
ไม่ตายกูจะเชื่อมั่นในตัวกู ระบุให้ได้ว่ามันตัวมันมาจากทางไหน
Let's get this.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้จบละ
เอ อ นั่นดิวะ
นั่น
ไอ้
นั่น
กูว่าแล้วต้องโดน
จะโดนก็ไม่แปลกไอ้เหี้ยแม่งไอ้ตัวดูอยู่แม่งหา
คอกระดุม
กันดำกันดำ
No chance.
เฮ้ยเชี่ยปลายเก่งมาก
มีหิวไหมเพื่อน โอ้โหไอ้เฮียนี่ดันไปก่อนเลย
Reloading. Multiple enemies A.
ไอ้บิ๊ก
เฮ้ย
บิ๊ก
2A 2
หมด
เว้ย
กระสุนหมดอะไม่น่าเก็บปืนเลยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้บิ๊ก
โทษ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 จริง ๆ จะเก็บได้แล้วแต่กูกระสุนมันหมดอะ
I guess that's it.
โอ้ยเฮ้ยไอ้ปลายเกมนี้มาว่ะปลายเก่งมากเก่งมากจากใจจริง
They should probably reevaluate their
ปลาย2คิวเปิดเราเปิดได้สวยปลายรู้งาน
I need a gun.
อ๋อมันตัวนี้นี่หว่า
Thank you.
เฮ้ยเอาตัวอ๋อเป็นสี
Reloading.
ชอบเหรอวะ
กูเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
ก็ตามนั้นแหละ
พอละ
Placing swarm grenade.
平庸。
One enemy remaining.
เฮ้ยกูยิงโอเมนโดนด้วยเว้ยตอนนู้นอ่ะเฮ้ย
If pain is a lesson,
บ้ามากเพื่อน ยอด
I learned a lot.
ปลายพูดดิอย่าให้กูเอาจริง
Stay keen. They don't have to be good to be dangerous.
ไม่ พูดดีกว่าเจ็บคอ
นี่ยอด
I need a gun.
ไม่ซื้อรวย
อ่า
จะปลายไม่เอาจริงแล้วว่ะเว้ยกูจะไม่รอมันจับไอโซละ
Placing
No distractions.
เอาไอ้ปลายโดนไอ้ปลายลากไปแล้วไอ้เหี้ยปลายเก็บดิเก็บคมๆนะเพื่อนนานจังวะ
One enemy remaining. Flawless.
มันไปวัดอะไรนั้นนานจังวะ
ไอ้เหี้ยมัน
ปลายสวย
ไอ้เหี้ยมันเดินกูก็ยิงไม่โดนกูก็เดินกูยิงกูไม่โดนไอ้เหี้ย
I didn't bring a snack. Did anyone bring a snack?
Placing swarm grenade.
วางให้เธอ
Swarm grenade out.
วาง
Planted. Shadows.
ไม่ทันแล้วไม่ทัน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 
Hawk out.
Last player standing.
ไอ้บิ๊กเออ
ไป
อ่า
I need a gun.
ส่งของมา
Thank you.
ส่งพระเจริญ
ขายยา
ส่งพระเจริญ
สัตว์ส่งไม่ใช่ส่ง
เอาเหรอ
Placing sentry.
ไอ้สัตว์ส่งไม่ใช่ส่งไอ้สัตว์
เอาเหรอ
กูโดนสแกนโดนเต็มเต็มๆเลยแหละ
Last player standing.
โอ้ยเยอะแม่
You will not kill my allies.
สวย
Buried.
I am
ฮะ
พี่ถึงสมาร์ทป่ะไม่ได้ยินเสียงสมาร์ทแล้วใจจะขาด
Focusing.
อะไร
Placing swarm grenade.
ดูไอ้บิ๊กเล่นอยู่ก็อยู่เตียงเดียวกับมันเนี่ย
โอ้เสียงกันเลยเหรอ
ไม่ตายได้ไงวะ
Destabilizing.
เสียงสะท้อนเลย
ขนาดนั้นเลยนะสมาร์ท
อืมขนาดนั้นแหละ
โอ้ขั้นนอนเตียงอะไรกันเลย
โอ้
Enemy remaining.
เฮ้ยเอาเรื่องจัง
ว่าปวดหนักมากเลยตอนนี้หนักเรื่อยๆเลย เมื่อกี้กูเพิ่ง
อะไรนะ
ปวดหัวปวดหัว
If I die,
อ๋อ
it was
เมื่อกี้กูเพิ่งกินข้าวเสร็จใช่ไหมกูคิดว่าเราจะมี energy มากขึ้นถ้าทำงานแล้วก็เหมือนเดิมตอนนี้ปวดไม่หายเลยปวดหนักกว่าเดิมอีก
นอนดีกว่ามั้งกูว่า
เดี๋ยวทำนี่เสร็จกัน
งั้นก็ให้ไวเลยเพื่อน
Turret out.
เมื่อคืนไอ้ยากูเพิ่งกินหมดไปเมื่อคืนที่ผ่านมา
จากกูเหรอ
มั่วตลก
ตลกมากไหมวะ
เออตลกมากมั้งอีกเยอะ
พวกมันตลกมาก
ยาคูช่วยเรื่องขับถ่ายนะเพื่อนรู้เปล่า
เยอะ
เชื่อ
กูเพิ่งกินไอ้นี่ไงไอ้อะไรนะเทนอน
Making cover.
เทคโนครับ
อุ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยบิ๊กเทกู
Not enough.
ผมใช้วันเดลแพโค้ดครับเก่งมาก
เฮ้ยมึงดูดิบิ๊กโดนผีหลอกอะ
Target down. My ult
ผีผี
is ready.
ไปดูไปดีกว่า
One enemy remaining.
เฮ้ยเพื่อน
Predicted this.
เพื่อนทำไมตานี้มาจังวะเพื่อน
I'm ready.
ไหนไปพูดหน่อยพูดหน่อยเอาแบบ
ไม่พูดไม่พูดเยอะเจ็บ
คำหล่อ
ไม่คุยจะเจ็บคอเห็นไหมล่ะ
ๆไอ้เหี้ยอ๋อกูรู้แล้วกูไม่มี skin
โอ้ยบิ๊กอย่าอ้างไอ้เหี้ย
กูขอไอออน
มึงไม่โยนออก map ไปเลยวะ
โอ้โห มึงสักทีไหมหลายทีละ
ไอ้บิ๊กเราเป็นตัวฮิวเราต้องไปเล่นกับเพื่อนมึงรู้
โอ้ยเหี้ยโอพี
บิ๊กเราเล่นตัวฮิวอะลูกเราต้องไปเล่นกับเพื่อนเข้าใจไหม
ตัวฮิวตัวเล่นตัวฮิวอะลูกไอ้เหี้ย
เออ
เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับเข้าใจ
ไอ้เหี้ย
แต่ตอนเนี้ย
Found one.
มันเป็นบทพ่อลูกเลยไอ้เหี้ย
พ่อจะมา
เขาสามารถเขาตังค์แล้วพ่อ
โคมันมีจะแดกเหมือนกันลูกเอ้ย
เหี้ยได้ขาจะได้พ่อรวยไม่ใช่เลยไง
ไอ้พอเหี้ย
เดี๋ยวก็หมดแล้วไอ้เหี้ย1,000เหลือเหี้ยอะไรอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
เก็บไป
มึงเข้าใจไหมเล่นตัวฮิวเล่นกับเพื่อน
เฮ้ยพูดได้
ไม่รู้อ่ะ
ผมไม่รู้
มึงเนี่ยมามั่ว
ผมไม่รู้
ตัวดีเลย
เอิร์ธไอ้เอิร์ธเกลียดไอ้ไปรู้ไหมขอ Phantom รอบเนี้ยขอ Phantom
Phantom
I need a gun.
Thank you.
เกมนี้คอนเทนต์ชัด
Time to mobilize my pack.
ถ้ามีเอก้านะจะคอนเทนต์ยิ่งกว่าอีก
มันก็เรียกมึงทั้งเกมเหมือนเดิมอ่ะ
Sentry.
เออ
ไอ้บิ๊ก
โอ้
Destabilizing.
กูสาธุให้มึงอยู่กับเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
Enemy down.
เหี้ยสุด
Last player standing.
มึงดูกูมึงดูกูมึงดูกู
Last player standing.
ก็เฮียละ
ดูอะไร โอ้
เฮ้ยเอ้ย
ปาโล
ไอ้บิ๊กมึงอย่าซื้อเต็มขอร้อง
เอาก็ได้ได้ได้
Hawk out.
โอ้โห ไอ้บิ๊กมึงแฟดเลยนะ
Their backs will be towards
ยังไงกูก็ top form อ่ะโทษที
ขี้โม
ดีละ
ตายทุกงาน
ขี้โม้อ่ะ
I need a gun.
ขอโทษ
ขี้โม้เดี๋ยวกูโยนแม่งตรงนี้แม่งเลยไอ้เหี้ยสวย
ขี้โม้ไม่พอขี้เหม็นด้วยต้องคืนเปื้อน
Stopping fire.
นี่ไง เป็นไงไอ้เหี้ยกระแพงกู
ไม่ช่วยไอ้เหี้ยเลย
ไอ้บ้านเป็นพยานได้เลย
One enemy remaining.
ต้องดูบัฟเรื่องตลกบัฟพลัง
เอาอีกแล้ว
What now?
เหี้ย
Making cover.
เอ้ยโย่ what the fuck
เหี้ยไปแม่งปาม่านบังเพื่อนไอ้เหี้ย
Breaking them.
เอาโทษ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 
มันจงใจอะไม่มีศัตรูในแมปเลยไอ้เหี้ย
Hawk out.
ไปเพื่อน
อ้าว
Last player standing. One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งแปดเลย
กูบอกว่ากูนึกว่ามันจะอยู่หลังไซส์กันไงตรงเนี้ยนึกว่ามันจะอยู่ตรงนี้กัน
ไอ้เหี้ยมันต้อง nowhere to run แน่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
อันสี่แน่
nowhere to run
Imagine if I died.
กูว่าแล้วกูว่าแล้วเหี้ย